นี่คือมาตรฐานใหม่ของการบดกาแฟ Bluekoff ขอแนะนำ Fiorenzato F64 Evo Pro Sense Dark Tea เทคโนโลยีที่พาคุณสู่ความสมบูรณ์แบบของการบดกาแฟ ด้วย Sense Technology เครื่องบดที่มีเครื่องชั่งในตัว ให้คุณได้ปริมาณผงกาแฟที่แม่นยำในทุกๆ โดส และมั่นใจได้กับเฟืองบด Dark Tea Coating Burr ที่ผ่านกระบวนการพิเศษแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน IPS Display หน้าจอควบคุมง่าย มุมมองกว้าง ตอบสนองไว พร้อมปรับความสว่างได้ Stepless Adjustment การปรับค่าความละเอียดหยาบของกาแฟระดับไมโครเมตรแบบ Stepless Grinding Mode มีโหมดการบดให้เลือกถึง 2 รูปแบบ คือ Standard Mode และ Master Mode Anti Clumping ออกแบบมาเพื่อลดการจับตัวเป็นก้อนของผงกาแฟบด ง่ายกว่าที่เคยกับ Movable Grinding Chamber สามารถถอดห้องบดออกมาได้โดยไม่ต้องปรับเบอร์บดใหม่ ช่วยให้การทำความสะอาดเฟืองบดสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น และนี่คือ Fiorenzato F64 Evo Pro Sense Dark Tea เครื่องบดกาแฟคุณภาพจากอิตาลี หากสนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านทุกช่องทางของ Bluekoff หรือสัมผัสสินค้าจริงได้ที่ Bluekoff Showroom